อาจารย์สมเกียรติ พงษ์ไพบูลย์ เนื่องจากเป็น ผู้ที่อยู่ จังหวัดนครราชสีมาเดียวกัน โดย ท่านอาจารย์สมเกียรติเป็นอาจารย์สอนเป็นครู สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย แต่ก็ไปสอนชาวบ้านเป็นจำนวนมาก ผมเองก็เป็นหมอ ได้ทำงานอยู่กับชาวบ้าน เช่นเดียวกัน แล้วก็ไปสอนแต่สอนคนละด้าน นี่คือความที่เหมือนกัน ก็คือเอาชาวบ้านเป็นตัวตั้ง ผมได้ทำงานสาธารณสุขมูลฐานทำงานกับอสมทำงานกับชาวบ้านอาจารย์สมเกียรติก็ไปสอนนักเรียนสอนชุมชนสอนผู้นำ ก็มีความรู้สึกว่าเรามาจากฐานเดียวกัน คือเอาพี่น้องชาวบ้านเป็นตัวตั้ง เมื่อเติบโตขึ้นกระแสการเมือง ได้คลุกรุ่นเริ่มตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมานี่นะครับ ความคิดการเมืองก็เหมือนกันอีก เพียงแต่ว่าผมเป็นสายหมออาจารย์เป็นสายอาจารย์ ความคิดที่เรา จะมีประชาธิปไตยได้อย่างไร ให้ชาวบ้านมีปากมีเสียง ได้อย่างไร ให้ ความเสมอภาคความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวนาชาวไร่เป็นอย่างไร ได้มีความคิดด้วยกัน แล้วก็ต่อสู้ในอุดมการณ์เดียวกันแต่ว่าตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพเท่านั้นเอง อาจารย์สมเกียรติก็ต่อสู้ที่ในจังหวัดนครราชสีมา จนกระทั่ง เราประสบชัยชนะ สิบสี่ ตุลา แล้วประชาธิปไตยเป็นของประชาชน แต่เสียดายเป็นได้ไม่นาน นะครับ ด้วยระบบที่ยังเป็นระบบเดิมยังไม่มีการแก้ไข อย่างแท้จริง จึงได้มีปัญหาเรื่อยมา แต่ในขบวนปัญหาของประเทศเนี่ย ด้วยความคิดความอ่านที่ความได้เจอกัน อาจารย์สมเกียรติเป็น ผู้นำทางเสื้อสีเหลือง ในโคราชผมเองตอนจบแล้วก็เป็นข้าราชการก็ได้ร่วมร่วมทำงานกับอาจารย์ครับ คิดว่าอาจารย์ได้ เป็นคนที่พูดตรง กล้านำกล้าต่อสู้บางครั้งหลายเรื่องที่ต่อสู้กับระบบ หรือต่อสู้กับไม่ว่าจะเป็นทุนนิยมหรือระบบราชการหรือระบบ เป็นอำนาจนิยมอาจารย์สมเกียรติเป็นผู้ที่กล้าพูด กล้าขึ้นมาวิจารณ์ แล้วการพูด ในการนำการต่อสู้นี้ อาจารย์จะพูดอย่างเที่ยงตรงคือปากกล้าว่างั้นเถอะ แล้วก็พูดมีความหมาย นะครับแล้วก็พูด กินใจคน ทำให้มีน้องๆมีนักศึกษาคนที่ได้เดินตามท่านนี่ได้ได้ตามท่าน อย่างไม่กลัวอย่าง อย่างเป็นผู้เสียสละ และในช่วงที่ท่าน ได้สมัคร สสในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง ก็คือพรรคประชาธิปัตย์นี่นะครับตอนนั้นผมยังไม่เข้าสู่วงการเมืองนะครับ ท่านเป็นผู้หนึ่ง ร่วมกับ ท่าน ไกรศักดิ์ชุนหวัน ผมเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ทั้งสองท่านนี้ได้ไปหาไปพบว่าเราจะช่วยกันได้อย่างไร ผมชอบท่านอยู่แล้ว แต่ว่าการเมืองมันต้องใช้เงิน การเมืองนี้จะพูดอะไรก็ต้อง เอ่อใช้เงินนำแต่อาจารย์ไกรศักดิ์อาจารย์สมเกียรติที่ไปหาผมนี่ผมบอกว่าผมมีพลังของอสมพลังของมวลชนพลังของคนที่ทำความเข้าใจก็ได้ทำความเข้าใจก็ได้ช่วยท่าน อีกเป็นอีกแรงหนึ่งนอกเหนือจากความกล้าสามารถของท่านเองแล้วที่ท่านพูดตรงเห็นใจคนยากคนจน ลดความเหลื่อมล้ำ เราก็ได้เข้าไปไปช่วยท่านจริงๆจนกระทั่งได้เป็นสส แล้วเมื่อท่านเป็นสสก็เป็นสสของพรรคประชาธิปัตย์ที่ฝีมือและปากกล้า ทำให้คนประชาธิปัตย์นี้ไม่เคยลืมว่าในโคราชยังมีคนอย่างอาจารย์สม เกียรติพงษ์ไพบูลย์ งานนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็มีทั้งหัวหน้าพรรคมีทั้งกรรมการพรรคมีทั้งเลขาพรรค ที่จะมาร่วมงานนะครับอย่างวันนี้ก็จะมีทีมของพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมงาน เพื่อให้ท่านเป็นสสที่เป็นตัวอย่างของพรรค ให้ท่านเป็นผู้แทนที่เป็นตัวอย่างของพี่น้องประชาชน นี่ก็คือการได้ทำงาน ดังนั้นท่านอาจารย์ได้จากไปด้วยโรคที่ไม่มีใครสามารถที่จะป้องกันบรรเทาได้ ท่านจึงเป็นรูปแบบตัวอย่าง ของการที่ได้ต่อสู้ได้เห็นความยากลำบาก โดยไม่เกรงกลัวต่ออันตรายใดๆท่านไปต่อสู้ถึงขนาดมีคำพิพากษาติดคุกติดตาราง ทุกคนนี่เข้าใจเห็นใจท่านแต่ท่านไม่เคยหวั่นเกรง เป็นนักต่อสู้นักเสียสละและเป็นนักพูดที่กล้าพูดอย่างตรงไปตรงมาด้วยฝีปากหรือคารมที่เก่งกล้าด้วยคำพยางค์ต่างๆที่อาจารย์กล้าพูด จึงเป็นตัวอย่างของเยาวชนของมวลสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ มวลสมาชิกของฝ่ายการเมืองที่ต่อสู้เพื่อความเหลื่อมล้ำและเพื่อการทำงานในสังคม เสียดายท่านจากไปแต่ท่านจะเป็นตัวอย่างของพวกเราตลอดไป เราจะได้เดินตามท่านเราจะได้จำคารมต่างๆที่ท่านได้เคยฝากไว้ในสังคมเอามาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและในการพูดในการปราศัยต่อไปในการทำงานผมยังยึดถือท่านว่าเป็นตัวอย่าง ของนักต่อสู้นักการเมืองนักอุดมคติคนหนึ่งและก็จะยึดตลอดไปครับ